เจ๊ชอบเลขอะไร อะไรอย่างเงี้ยบอกเจ๊เจ๊ชอบเลขอะไรเจ๊ชอบเลขอะไร เอาไหม อ่ะใครจะเอาเลขเน้นเจ๊นุกพิมพ์ว่าตัวเน้นเน้นมาค่ะเดี๋ยวจะบอกให้นะว่าชอบเลขอะไร นะคะเพราะว่าเจ๊ให้ห้าหางอยู่แล้ว โอเคนะเอามาตัวเน้นมาใครพร้อมแล้ว เออ เอาไหม สวัสดีค่ะเจ๊เพิ่งทำพิธีเสร็จนะคะมาบวงสรวงนะคะมา อ่ะตัวเน้นรัฐบาลไทยงวดนี้ใครพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่แม่เจ๊ไม่ได้ไปไหนค่ะลังกลับบ้านค่ะเจ๊มาทำพิธีค่ะนะคะใครจะเอาตัวเน้นเจ๊พิมพ์ว่าเน้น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 ตัวเน้นรัฐบาลไทยงวดนี้ เอาเอาเอาสองตัวไหมสองตัวหรือตัวเดียวดีวะ อ่ะลิงก์ด้านล่างมามามาที่เจ๊ชอบนะ แล้วเดี๋ยวแม่งก็เอาไปลงใน TikTok อีกเจอขายงัวนี่สิต่อ อ่ะมา มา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  ดูนะ จบชอบชอบมาก ชอบมากชอบ เออชอบ โอเคนะ เออ กลุ่มเจ๊เข้าฟรีไม่ต้องจ่ายค่าเข้ากลุ่มเจ๊เข้าฟรีไม่ต้องจ่ายค่าเข้าไม่ต้องซื้อของยังไม่ดีอีกเหรอเออให้เข้ากลุ่มฟรียังว่าฉันอีกว่าแอดไป แปดสองจบชอบแปดสองเออพูดเลยแล้วเดี๋ยวหาซื้อยากก็อย่ามาว่าฉันนะพวกเธอเนี่ยพวกหล่อนเนี่ย ชอบตัวเดียว ชอบ ดาวโจนพังพินาศมากดาวโจนคำนวณยากมากเลย ชอบตัวเดียวตัวเดียวเลยแปดสอง เอาเลขอันเหรอ เลขอันอะไรให้ซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่จ้า โอเคนะ บายบายนะ แปดสองตัวเดียวถ้าใครว่าเลขเยอะไม่ต้องตามจบทุกคนไม่ต้องไปซีเรียส เจ๊ให้ก็ถูกแล้วจะไปซื้อที่ไหนก็เออเออทุกคนไปคิดอะไรเยอะ ฉันให้ทุกคนจะไปซื้อที่ไหนก็ไปซื้อ จะซื้อ จะซื้อลิงก์ไหนก็ไปซื้อ เจ๊ไม่รู้เพราะเจ๊เข้ากลุ่ม